ถ้าไม่ชอบที่จะมานั่งจับมือพาทำก็ไม่เห็นต้องทำเหมือนคนอื่นนี่ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมาเป็นครูสอน TikTok ก็จริง คุณอาจจะพูดในเรื่องของไอเดียทำคลิปก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องมาจับมือพาทำในเรื่องของเครื่องมือ TikTok ก็ได้ หลายคนคิดว่าจะต้องทำแบบนั้นเท่านั้น จึงจะทำให้ช่องคุณโต ผิดครับ คือบางครั้งเนี่ยการเติบโตใน TikTok มีอยู่ 2 แบบนะครับ ข้อ 1 แบบกระแส ข้อ 2 แบบไม่กระแสครับ แบบกระแสคืออะไร ใครเขาทำกันเราก็ทำด้วย เช่น คุณเป็นคนที่ให้ไอเดียในการทำเงินเก่งมาก ไอเดียทำคลิปวิดีโอ ไอเดียการตลาดเก่งมากๆ คุณไม่จำเป็นต้องจับมือพาทำก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องที่เขาจับมือพาทำเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เขาก็อยู่ในกระแสกระแสอะไรครับ คนส่วนมากเวลาเข้า TikTok อยากเป็นครูสอน TikTok เขาทำไงครับ สอนใช้เอฟเฟกต์ทุกชนิดเลย สอนทำเครื่องมือ แต่คุณสอนทำเงินได้ไหมครับ คุณก็อยู่ในฝั่งที่ไม่เป็นกระแสคำว่าไม่เป็นกระแสไม่ได้หมายความว่าไม่โตครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณทำการตลาดในช่องของคุณยังไง คือบางคนเนี่ยทำ TikTok เป็นนะไอ้พวกเครื่องมือต่างๆ แต่ว่าไม่ชอบมานั่งจับมือพาทำจริงๆแบบเออต้องมาใช้เอฟเฟกต์ทีละตัว 2 ตัวอึดอัดว่า เอ้ย ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้ คุณพูดอย่างเช่นอะเทคนิคทำคอนเทนต์ เทคนิคการพูด เทคนิคการไลฟ์สดได้ไหมเออ ในแบบนี้ก็ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่งเครื่องมือ แต่คุณเนี่ยเก่งในการสอนพวกเขาทำเงิน แบบนี้ก็สามารถโตได้ อย่าคิดแค่ว่ากระแสจะทำให้คุณโต กระแสกับไม่กระแสมันก็โตทั้งนั้น มันอยู่ที่ว่าคุณสบายใจหรือยังทำไมเราต้องทำสิ่งที่สบายใจโอป้าทำไมไม่ทำกระแสอย่างเดียว เพราะบางครั้งเนี่ย ไอ้สิ่งที่คุณไม่ชอบไม่สบายใจเวลาไปทำคุณมั่นใจไหมล่ะ ไม่มั่นใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้คนหยุดดูคลิปคุณก็คือ ความมั่นใจในเนื้อหา เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งในการให้ไอเดีย คุณก็ให้ไอเดียไป คุณเก่งในการสอนจับมือพาทำสอนในการเล่นกระแสเต้นอ่ะโอเค เต้นทุกเพลงถ้าสดชื่นถ้ามันมีอะไรมาเอฟเฟกทุกชนิดแต่ต้องมีกูอ่ะประมาณนี้คุณก็ทำไป คุณสบายใจแบบไหน หรือคุณจะทำแบบลูกผสมก็ได้ เช่น คุณให้ไอเดียทางธุรกิจ และนานๆทีเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์น่ารักน่ารักมา คุณก็เล่นบ้างก็ได้ เหมือนโอป้านะครับก็ไม่ได้เล่นจ๋าตลอดไป เพราะฉะนั้นในช่องโอป้าก็ไม่ได้สอนแบบโอ้โหจับมือพาทำขนาดนั้น โอป้าเองก็สอนคุณทำเงินครับ ลูกศิษย์เราเนี่ยทำรายได้ตั้งแต่ 6 หลักยันไปถึง 10 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้โอป้าก็ไม่ได้เล่นเอฟเฟกต์เยอะเหมือนกันโอป้าก็เล่นนานๆทีอ่ะมันน่ารักอ่ะก็เล่นบ้าง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะทำเป็นแบบลูกผสมไหนบอกโอป้าสิครับว่า คุณจะทำเทคนิคการตลาดจากวันนี้เป็นแบบกระแส ไม่กระแสหรือจะเป็นลูกผสมครับคุณเป็นแบบไหนพิมพ์มาเลยเลือกมานะครับ แล้วคุณจะได้มี direction ที่ชัดเจนกับช่องคุณสักที มั่นใจในเนื้อหาที่พูด มันก็โตได้เหมือนกัน คนที่เขาเสพคลิปอะและเขาจ่ายเงินให้คุณเขาไม่ได้โง่ครับ ถ้ามันมีประโยชน์ ถ้ามันแบบเปลี่ยนและแก้ไขปัญหาเขาได้ ช่วยพวกเขาได้เขายินดีจ่ายเงินให้กับคุณครับ คุณเป็นแบบไหนพิมพ์มาเลยแล้วกันนะครับ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ